บรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้ามืดเลย ที่น่าสนใจที่สุดก็คือที่พระบรมมหาราชวังครับ ประตูยังไม่เปิดคุณนรินทร์แต่พี่น้องประชาชนนี่ไปรออยู่แล้วครับ
ใส่เสื้อเหลืองมากันเต็มไปหมดเลย
ล้อมพลักเลยนะครับเป็น ริ้วเป็นทิว ยาวเหยียดฝนพรำนะช่วงกลางวันวันนี้นะแต่ไม่ถอยครับนะครับยังยืนหยัดกันตั้งแต่เช้ามืดเลยครับนี่บรรยากาศนะครับ
ค่ะ ใช่
ตั้งแต่ฝั่งตรงข้ามประตูวิเศษชัยศรีนะครับที่ต่อแถวเนี่ยนะครับไปถึงหน้าพิพิธภัณฑสถาน นึกภาพนะท่านผู้ชมยาวมากนะครับ
อืม
ยาวเหยียดเลยนะครับนี่ฮะ
ค่ะ
เดินกันมาเป็นสายเลยครับ เดินมาแล้วก็ต่อแถวนี่เห็นว่าฝนตกนะกางร่มกันมาใส่เสื้อสีเหลืองนะครับทยอยมาต่อแถวแล้วแถวยาวไปโน่นเลยครับถึงหน้าพิพิธภัณฑสถาน เวลา 8 นาฬิกาเปิดให้เข้าข้างในได้ครับก็คือเข้าไปในพระบรมมหาราชวัง เป้าหมายปลายทางคือ ปราสาทพระเทพบิดรครับ
ค่ะ
จิตมุ่งหมายอยากจะเข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมรูปสมเด็จพระบูรพกษัตริยาธิราช และกราบไหว้ถวายสักการะพระแก้วมรกตนะครับแต่นี่ฮะนี่คือจุดที่ต่อแถวกันเข้าไปข้างในนะครับปราสาทพระเทพบิดรครับ
ค่ะ
ต้องการไปกราบพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรครับ แถวยาวขนาดไหนก็ไม่หวั่นครับนะครับไปฟังความรู้สึกของพี่น้องคนไทยที่ไปร่วมวันนี้ครับ
คือก่อนที่จะมาที่ปราสาทพระเทพบิดรเนี่ยเราจัด กิจกรรมก่อการดีที่สะพานพระราม 8 ค่ะชวนคนทำดีถวายพ่อเป็นปีที่ 2แล้วก็ชวนผู้คนร้องเพลง 9 บทเพลงถวายพ่อเพิ่งเสร็จ แล้วเราก็เหมือนกับว่าภารกิจวันนี้เสร็จแล้ว แล้วเรามา บอก ถวายรายงานว่าวันนี้มีคนไทยมากมายก่ายกองไปร้องเพลงด้วยกัน 9 บทเพลงที่สะพานพระราม 8 วันนี้ถือว่าถ้าถามชีวิต ตัวพี่เอง พี่โชคดีจังเลยค่ะที่เกิดบนแผ่นดินไทย ที่มีพระมหากษัตริย์ที่ทรงเมตตาขนาดนี้แล้วพระองค์ไม่เคยไปไหน พระองค์อยู่ในหัวใจของคนไทยทุกคน พระองค์ทำให้เราอยากทำความดีทุกวันที่ลืมตาตื่นเพราะฉะนั้นพี่ว่างว่าไม่มีประเทศไหนในโลกโชคดีเท่ากับคนไทยแล้วค่ะ
อืมวันนี้ก็ครบรอบ4 ปีของการจากไปของพระองค์ท่านด้วย ในระหว่างที่เรากราบเนี่ยค่ะเราระลึกถึงหรือพูดถึงอะไร กับพระองค์ท่านหรือขออธิษฐานอะไรถึงท่าน
ทูลนั่นว่า จะเป็นคนที่นำพาผู้คนก่อการดีต่อไปพี่แป้งเป็นหัวหน้าผู้ก่อการดีเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เดินออกจากบ้านจะบอกเลยว่าเราต้องสร้างแรงบันดาลใจให้คนไทยเนี่ยกล้ามากขึ้นเยอะๆที่จะทำความดีถวายในหลวงทุกวันไม่ใช่แค่13 ตุลาคมเท่านั้นทุกวันเป็นวันที่คนไทยต้องรักกันให้มาก ชั่วโมงนี้ไม่มีใครรักกันได้มากเท่ากับคนไทยแล้วค่ะแล้วพี่เชื่อว่า พระองค์ทรงทราบพระองค์ทรงเห็นเพราะว่าทุกครั้งที่เราเจอวิกฤตในหัวใจในเรื่องของความเป็นไปของชีวิตพี่แป้งผ่านได้เพราะพระองค์ท่านเป็นแรงบันดาลใจค่ะ
ขอพระองค์ท่านเกี่ยวกับประเทศไทยยังไงบ้างไหมคะ
จริงๆแล้วต้องบอกเลยว่าพระองค์ท่านเฝ้ามองพวกเราอยู่เนาะและพี่แป้งเชื่อว่าทุกอย่างจะต้องผ่านไปได้ด้วยความรักความสามัคคีความจงรักภักดีของผู้คนที่เป็นคนที่อยู่บนผืนแผ่นดินไทยจริงๆนี่แหละค่ะนะคะ ใจของคนไทยใหญ่กว่าที่เราเห็นในมือถือนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่แปลกเลยที่ทำไมสีเหลืองเต็มแผ่นดินไปหมดแล้วก็ มิแต่เพียงแค่ ครั้งนี้ได้มาแสดงความจงรักภักดีแต่เราซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของ พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ เป็นจุดรวมหัวใจคนไทยค่ะ
ก็ตั้งใจมา แต่ก็ฉิวเฉียดกับเวลาพอสมควรค่ะ
เรามีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะที่วันนี้ได้มากราบพระบรมรูปของพระองค์ท่าน
อ๋อ ก็ตั้งใจมาเลยนะคะ แล้วก็ ก็ตอนแรกก็ว่าจะพอดีใส่กับกางเกงมา ก็จะกลับอยู่แล้วอะไรเงี้ย แต่ก็ มีพี่เขาช่วยบอกว่าให้เอาผ้าพันไปอะไรเงี้ย ก็รู้สึกดีใจมากมาก <chuckles> ค่ะ
ที่ได้มีโอกาสมากราบ
ใช่ แล้วพอเดินไปแล้วรู้สึกเราเป็นคนสุดท้ายอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่คนสุดท้าย มันจะเป็นกลุ่มๆอะนะคะ
เป็นกลุ่มสุดท้ายที่
ใช่ เป็นกลุ่มสุดท้าย ใช่ค่ะ ใช่
เราอยากจะขอพระองค์ท่านให้คุ้มครองประเทศคุ้มครองเราคุ้มครองครอบครัวยังไงบ้างไหมคะได้มีการอธิษฐานบ้างไหมคะ
ก็ขอให้ ประเทศพ้นจากเรื่องยุ่งๆตรงนี้ไปอะไรเงี้ย ก็ ใจหนึ่งก็ขอท่านอีกใจหนึ่งก็รู้สึกไปกวนท่าน ยังไงไม่รู้อะนะ แต่ก็รู้สึกว่าก็ คิดเล็กๆอะนะคะ ไม่ก็คิดเล็กๆว่า อยากจะ ขอให้มันพ้นจากเรื่องยุ่งๆอย่างเงี้ย ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันคลี่คลายอะไรเงี้ย ขอให้เรื่องมันจบ เพื่อที่มันจะได้ก้าวหน้าต่อไป
พี่ตั้งใจมากค่ะ ทุกครั้งที่มีเปิดให้ชม ข้างในปราสาทพระราชบิดรน่ะพี่ ถ้ามีโอกาสไม่ติดอะไรที่สำคัญ พี่ต้องมาทุกครั้ง
แล้วก็ครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกที่มีพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่ 9 ประดิษฐานอยู่ด้วย
ใช่ค่ะ แค่ไม่เห็นด้านแค่ ยังไม่ทันก้าวเข้าราชวังเลยค่ะพี่ก็น้ำตาตื้นมาแล้วค่ะ เพราะว่า ตอนนี้ท่านสวรรคตพี่มากราบท่านจนวันสุดท้าย แล้วเหมือน มันปิติสำหรับ หัวใจของพี่เพราะว่าพี่อยู่ตรงเส้นกั้น พระบรมศพ น้ำตาพี่ก็ไหลอย่างเงี้ยเจ้าหน้าที่ต้องส่งทิชชู่ให้เสร็จเลยค่ะกับเพื่อน4 คนไหลพร้อมกัน พอพี่เกิดมาจะ60 ปีแล้วอะ พี่ก็เห็นพระองค์ท่านเห็นพระ กรณียกิจของพระองค์ท่านมาตลอด เห็น คือถ้ามีโอกาสอะค่ะอยู่ใกล้ที่ไหนพี่ เสด็จไปถึงพี่ก็ไป
วันนี้ในระหว่างที่มีการกราบเนี่ยเราระลึกถึงพระองค์ท่านหรือขอพระองค์ท่านในเรื่องไหนยังไงบ้างไหมคะเพราะวันนี้ครบรอบ4 ปีของการสวรรคตด้วย
ใช่ค่ะปีนี้4 ปีที่ท่าน สวรรคตปีนี้เป็นปีที่พี่ไม่ได้ทำบุญถวายเป็นพระราชกุศลแต่พี่ถือโอกาสมาที่นี่มากราบ อันดับแรกเลยพี่ขอให้ ท่าน ช่วยให้ประเทศไทยประสบความสุข ใครที่คิดร้ายต่อบ้านเมืองขอให้มันพิบัติ ไปค่ะ พี่ขออย่างนี้จริงๆและขอให้คนไทยทุกคน มีความสุขคนที่จงรักภักดี
โอ้โหเนี่ยฮะคือน้อยคนที่จะกั้นน้ำตาไว้ได้ครับ
ค่ะ ใช่
นะครับส่วนที่ศิริราชครับ
ค่ะคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะจัดงานเหมือนกันค่ะจริงๆเขาก็จัดต่อเนื่องทุกปีด้วยสำหรับปีนี้นะคะงานใช้ชื่อว่าศิรการพระภูบาลนวมินทร์ปีที่ 4 ในหลวงในความทรงจำกิจกรรมเริ่มขึ้นตั้งแต่เช้าเลยค่ะตั้งแต่ 6:30 นเลยนะคะไล่เรียงกันไปจะมีพิธีทำบุญตักบาตรมีการกล่าวสดุดีมีการบรรเลงเพลงพระราชนิพนธ์นะคะถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ค่ะนี่คือกิจกรรมในภาคเช้า ส่วนภาคบ่ายนะคะมีการสวดพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศล แล้วก็จะมีการเจริญจิตภาวนา 9 นาทีเลข 9 ด้วยนะคะถวายเป็นพระราชกุศลน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะปิดท้ายของกิจกรรมที่ศิริราชก็จะเป็นการอัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์ความฝันอันสูงสุดมาขับร้องแทนคำมั่นสัญญานะคะว่าทุกคนจะมุ่งมั่นสืบสานพระราชปณิธานร่วมกันสร้างความยั่งยืนให้เกิดขึ้นบนแผ่นดินไทยมีหนึ่งคนอยากจะให้คุณผู้ชมได้ฟังเสียงของเขานะคะชื่อว่าคุณนกยูงพิรมแก้วตอนนี้อายุ 83 ปีแล้วค่ะเป็นหนึ่งในพสกนิกรที่ตามเสด็จในหลวงรัชกาลที่ 9 ตั้งแต่ปี 2549 เธอบอกว่าจะมาที่นี่ทุกปีและจะมาตลอดไปค่ะ
ทุกปีเลย
เสร็จสิ้นแล้ว
รับพ่อมาตั้งแต่พ.ศ.
รวมทั้งได้เคารพธงชาติร่วมกัน
49อ่ะ
มาเป็นสิบสิบปีฉันรับตั้งแต่เด็กๆมีรูปเด็กๆรับตั้งแต่
และก็วางดอกดาวเรืองนะครับเป็นที่เสร็จสิ้นแล้วนะครับ หลังจากนี้ครับ
เรานั่งรถมา
แม่มาเนี่ยตี 3
9:30 น. ก็ขอเชิญชมการบรรเลงดนตรี
ก็เล่าให้ฟังว่ารถแท็กซี่มันพาแม่ไป
ที่ศาลาศิริราช100 ปีอีกครั้งนะครับ
บอกให้เข้านี่มันพาไปที่ขายหมูเยอะๆเยอะๆน่ะ
สำหรับพิธีการในช่วงเช้าคงหมดสิ้นเพียงเท่านี้นะครับและหลังจากนั้นก็จะมีพิธีมีกิจกรรมต่างๆ
เอาซะ 200 เลย
ดังที่เราทั้งสองคนได้กล่าว
รู้สึกว่ามานี่
ปลาบปลื้ม
ต่อไป
ถึง
ใจ
นะครับ
จะเสียเงิน200 300แม่ก็ยอม ให้ได้มางานของพ่อหลวงเรา
ครับผมขอส่งต่องานในช่วงหลังจากนี้นะครับให้กับพิธีกรในช่วงต่อไปครับขอบคุณมากครับ
ถึงท่านสิ้นพระชนม์ไปแล้วแต่ท่านยังอยู่ในดวงใจของประชาชน
อยู่ในใจใช่
อยู่ในดวงใจของประชาชนทุก ประเทศเลยเนี่ยนะ ใครเขายังไงก็แม่ไม่สนใจแต่ท่านอยู่ในดวงใจของพวกเราเราอยู่แผ่นดินของท่าน นะเราอยู่แผ่นดินต้องทำรอยของพ่อหลวงพ่อหลวงสั่งไว้ให้เมตตา กรุณา ให้ทำถึงท่านน่ะไปไหนน่ะเห็นไหมฝนตกฟ้าร้องท่านก็ออก ไม่ ไป ไม่เบี่ยงว่าโอ้จะกลัวแดดกลัวฝนกองไหนดินเปรี้ยวท่านก็ไปทำให้กองไหนปลูกฝิ่นท่านก็บอกให้เลิกให้ปลูกดอกไม้ นะ ความดีของท่านน่ะ อยู่ในดวงใจของประชาชนทั้งประเทศเลย นะเพราะงั้นเราต้องสอนลูกสอนหลานไว้ ให้เดินตามรอยพ่อ
โอ้โหคุณยายครับ
ค่ะ
คุณยายนี่อายุ80 กว่านะ
83 ปี
เพราะฉะนั้นคุณยายเห็นมาตั้งแต่ปีแรกเลย
ใช่ค่ะ
ที่เสด็จขึ้นครองราชย์นะครับรัชกาลที่ 9 แล้วก็พระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านโดยตลอดนะครับ
ค่ะ
เสด็จทั่วถิ่นแว่นแคว้นแดนไทยนะครับ